สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับคนยุคสมัยใหม่นะต้องเป็นคนที่เรียกว่ามีความเข้าใจนะในวิทยาศาสตร์นะครับที่ดีนะแล้วก็ถ้าจะดีกว่านั้นนะครับจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องของจิตใจตัวเองนะโดยเฉพาะเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ยนะต้องรู้ให้เยอะนะศึกษาให้มากนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะว่าสิ่งที่เรารู้จากวิทยาศาสตร์เนี่ยจะไปสรุปนะคำสอนในพุทธศาสนาได้นะซึ่งอาจจะเป็นคนละส่วนนะครับสิ่งหนึ่งเป็นรูปธรรมถึงจะละเอียดแค่ไหนเป็นพลังงานระดับอณูปรมาณูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะนั่นคือวิทยาศาสตร์จับต้องได้ในเครื่องมือของวิทยาศาสตร์นะครับแต่ว่าก็อาจจะนะยังไปไม่ถึงพุทธศาสนาซึ่งเป็นส่วนของจิตหรือสิ่งที่เรียกว่านามธรรมนะครับวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับว่าคนเราในโลกยุคสมัยนี้นะครับนะเมื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ไม่แม่นนะพุทธศาสนาเนี่ยก็ไม่รู้นะแล้วจะเหลืออะไรนะครับก็ถ้าเรานึกถึงนะการศึกษาเล่าเรียนของบ้านเรานะอันนี้เล่าสวนฟังนะเพราะผมเคยเป็นครูอาจารย์ที่สอนนักเรียนนะเยาวชนตั้งแต่ประถมปลายนะจนถึงมัธยมปลายเลยนะโดยพื้นฐานเนี่ยผมจบทางวิศวกรรมไฟฟ้านะครับก็มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับทางวิศวกรรมศาสตร์ดีนะเรียนวิทยาศาสตร์มาแบบพูดง่ายคือแน่นนะครับนะไม่ใช่เรียนแบบงูงูปลาปลานะเรียนมาแบบแม่นยำมีโอกาสได้สอนเด็กๆเยาวชนนะในช่วงประมาณสักยี่สิบกว่าปีนะเกือบสามสิบปีที่ผ่านมานะครับก็มองเห็นนะปัญหาการศึกษาบ้านเราอย่างหนึ่งคือเรียนคณิตศาสตร์นะเรียนวิทยาศาสตร์นะไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์แบบความรู้ความเข้าใจในเชิงชีววิทยานะหรือว่าวิทยาศาสตร์แบบคำนวณนะต้องใช้คณิตศาสตร์เป็นหลักเป็นสำคัญอย่างเช่นในวิชาฟิสิกส์นะครับนะในวิชาเคมีนะฟิสิกส์ก็ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสสารพลังงานนะครับเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าหลักการนะครับทางกายภาพนะที่เรามองเห็นอยู่นะอย่างการเคลื่อนที่เส้นตรงเส้นโค้งนะครับการหมุนรอบเอ่อของดวงดาวอย่างเงี้ยนะครับนะหรือเรื่องของพลังงานไฟฟ้าพลังงานความร้อนนะหรือเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของ เอ่อ สนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กอย่างเงี้ย นะส่วนเคมีก็คือเรื่องของ เอ่อ สาร นะเคมีต่างๆปฏิกิริยาเคมีต่างๆนะครับเรื่องของพลังงานเคมีต่างๆซึ่งผมสอนเด็กมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปี นะครับก็เห็นนะปัญหา ที่เด็กเรียนวิชาเหล่านี้นะต้องบอกว่าไม่แม่นนะครับส่วนมากก็เรียนแบบงูปลาปลาเรียนแบบสอบสอบผ่านไป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับปัญหาที่เห็นมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ก็คือปัญหาที่ครูอาจารย์ในระบบเองเนี่ยนะครับนะสอน คือสอนพิเศษอะสอนข้างนอกนะ ก็เอานักเรียนตัวเองเนี่ยแหละครับไปเรียนพิเศษแล้วเวลาใกล้ๆสอบก็เอาแนวข้อสอบที่ตัวเองจะออกนะครับมาออก มันการเรียนวิชา วิทยาศาสตร์นะซึ่งต้องใช้คณิตศาสตร์ด้วย ก็เลยกลายเป็นเรียนแบบไม่แม่นเรียนแบบท่องจำนะเอาวิธีการทำเอาวิธีการคำนวณเนี่ยไปจดจำแล้วก็ ไปสอบประเมินผลให้ได้คะแนนดีแล้วคะแนนที่ดีเนี่ยแหละครับไปสอบเข้ามหาวิทยาลัย คือหลายคนเนี่ยนะเติบโตมาจากการเรียนวิทยาศาสตร์ที่ไม่แม่นยำนั่นเองคือเรียนไม่ถูกต้อง นะนอกจากจะเรียนแบบท่องจำเรียนทฤษฎีแล้วเนี่ยยังขาดนะทักษะกระบวนการเรียนรู้แบบวิทยาศาสตร์นะซึ่งต้องจำหลักให้ดีเลยนะครับก่อนเรียนวิทยาศาสตร์ทุกครั้ง นะ สมัยก่อนก็จะสอนเลยหลักการก็คือว่าวิทยาศาสตร์เกิดจากความสังเกต นะสังเกตเสร็จแล้วก็มาเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วมาตั้งสมมุติฐาน ตั้งสมมติฐานเสร็จก็ทำการทดลองนะแล้วค่อยมาสรุปผล แล้วเมื่อจบแล้วยังไม่ถือว่าสรุปทั้งหมดนะครับเพราะมันเรียนรู้ไม่จบสิ้นเพราะมันเป็นวงวนของการเรียนรู้ไม่จบสิ้นก็เริ่มต้นที่สังเกตใหม่ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้มาแล้วเนี่ยมันครบถ้วนบริบูรณ์แล้วหรือยัง แล้วก็ซ้ำกระบวนการใหม่คือเก็บรวบรวมข้อมูลตั้งสมมติฐานทดลองแล้วสรุปผลวนอย่างเงี้ยครับ เนี่ยคือคือหลักของวิทยาศาสตร์ถ้าเกิดใครต้องการเรียนวิทยาศาสตร์ให้แม่นต้องเรียนแบบนี้ เข้าใจลึกซึ้งถึงความสัมพันธ์ตัวแปรในเชิงรูปธรรมต่างๆนะครับต่อให้ละเอียดในระดับของพลังงานในเรื่องของปรมาณูก็แล้วแต่นะ ส่วนพุทธศาสนานี่ก็เช่นเดียวกันนะไม่ใช่ว่าการอ่านตำรับตำรานะบางคนนี่แม่นยำในพระไตรปิฎก ท่องได้หมดเลยเข้าใจภาษาบาลี นะเข้าใจแผนที่อย่างถูกต้องละเอียด นะครับแต่ว่าขาดการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมก็คือภาคปฏิบัตินะของพุทธศาสนานะพุทธศาสนาศาสนาคือคำสอนของพุทธะ นะคำสอนพุทธะเนี่ยถ่ายทอดมานะสู่ตำรับตำราพระไตรปิฎก แต่ผู้ปฏิบัติตามเนี่ยถ้าจะให้เป็นพุทธะเนี่ยก็คือต้องน้อมนำคำสอนนั้นมาประพฤติปฏิบัตินะคือการประพฤติปฏิบัติธรรม นะเจริญอริยมรรคมีองค์แปดประการ นะพัฒนาจิตพัฒนาใจนี่แหละ นะซึ่งเป็นส่วนนามธรรมนะฮะต้องประพฤติปฏิบัติธรรม อ่านอย่างเดียวไม่รู้ปริยัติธรรมอย่างเดียวไม่รู้ ต้องปฏิบัติธรรมนะและเมื่อปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะรู้เห็นอะไรอีกเยอะเลย ซึ่ง วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้จิตมันทำงานอย่างไร จิตออกไปรับรู้อารมณ์ต่างๆทางโลกนะผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจความนึกคิด นะหรือว่านิมิตต่างๆที่เกิดขึ้นนะยามที่เราหลับนะซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับความคิดระหว่างวันของเราเลยถ้าเราฝึกเจริญสติภาวนาเห็นความคิดนึกในระหว่างวันของเราตลอด เวลาเรานอนหลับไปไม่ได้เกี่ยวข้องกับนะสิ่งตกค้างในระหว่างวันเลยก็ได้ นะถ้าเราเพราะเราเห็นจิตเราทำงานตลอด บางทีก็เกิดนิมิตแปลกๆนะหรือว่าเรื่องของเอ่อที่ที่บอกนะครับลึกซึ้งในพุทธศาสนาก็คืออริยสัจสี่เรื่องของมรรคผลนิพพาน ซึ่งมรรคผลนิพพานมันเกิดขึ้นในจิต นะเรียกว่ามรรคจิตผลจิต เพราะฉะนั้นความที่ถ้าคนส่วนใหญ่นะวิทยาศาสตร์ก็ไม่แม่นเรียนแบบผิดๆถูกๆท่องจำมาพุทธศาสนาก็ไม่รู้ นะอ่านหนังสือเยอะ ฟังธรรมะเยอะแต่ไม่ได้ปฏิบัติไม่เคยเห็นจิตเห็นใจตัวเองว่าทำงานอย่างไรเราก็เหมือนกับคนหลงอยู่ในความมืด แต่เราไม่รู้ตัวนะครับนะเขาเรียกว่าเหมือนกับคนที่ ลืมตา นะเห็นแสงนะแต่ว่าใจมันมืดมิดอ่ะใจมันมองไม่เห็นเพราะมายาคติมันบังอยู่ มันเมื่อวิทยาศาสตร์ก็ไม่แม่นพุทธศาสนาก็ไม่รู้เนี่ยแล้วจะเหลืออะไรอ่ะ มันก็เหลือแต่ความหลง เพราะว่าส่วนของรูปธรรมวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถรู้ได้เข้าใจความสัมพันธ์ตัวแปรได้ถูกต้อง นะครับในส่วนของนามธรรมคือเรื่องจิตใจตัวเองเนี่ยก็ไม่สามารถรู้เห็นได้ถูกต้องได้ แล้วยิ่งถ้าเราเรียนวิทยาศาสตร์แบบงูปลาท่องจำมานะครับไม่เข้าใจหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงไม่เข้าใจความสัมพันธ์ของตัวแปรที่แท้จริง ไม่เข้าใจกระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริงแล้วเนี่ย เราก็ด่วนสรุปเอาวิทยาศาสตร์ไปสรุปพุทธศาสนายิ่งไปกันใหญ่ฮะ เพราะมันเป็นการใช้ เครื่องมือที่ผิด ไปตรวจวัดในสิ่งที่ตรวจวัดไม่ได้เอาเครื่องมือที่ตรวจวัดรูปธรรมไปตรวจวัดนามธรรมมันตรวจวัดไม่ได้นั่นเอง อันนี้ก็คือสิ่งที่อันตราย นะเมื่อผู้คนในสังคม เรียนรู้วิทยาศาสตร์ก็ไม่แม่น พุทธศาสนาก็ไม่รู้นะครับ แล้วไปด่วนสรุป นะเชื่อตามๆกันฟังจากนะคนที่ อาจจะรู้วิทยาศาสตร์แต่ใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ไปวัดผิดในสิ่งที่เป็นนามธรรมเอาสิ่งที่เครื่องมือวิทยาศาสตร์วัดรูปธรรมที่ละเอียด ไปวัดนามธรรมซึ่งมันวัดกันไม่ได้แล้วรีบด่วนสรุปผลว่าทั้งหลายทั้งปวงมันคือเรื่องราวของสมองจิตกับสมองเป็นเรื่องเดียวกันสิ่งนี้เป็นอันตรายนะครับ แล้วที่เหลือจะเกิดอะไรขึ้นนะครับที่เหลือก็คือความไม่รู้ความหลงยังเกิดอยู่ในจิตใจนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในวันแม่นี้นะครับนะท่านใดนะที่ต้องการแสดงความกตัญญูนะครับรักคุณแม่นะต้องการให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงทานอาหารดีนะครับก็มาดูกันนะครับเรื่องของอาหารสุขภาพนะครับในช่วงวันแม่นี้มีส่วนลดด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลองดูนะครับว่ารายการไหนที่เราสนใจนะต้องการให้มีสุขภาพดีสุขภาพดีนะครับก็มีจิตที่แจ่มใสนะสามารถที่จะมีพละกำลังนะในการทำการงานในทุกเพศทุกวัยทุกวันนะครับสำหรับท่านและครอบครัวอาหารดูแลสุขภาพนะครับอาหารออร์แกนิกอินทรีย์ปลอดสารพิษนะครับก็มีอัปเดตทุกสัปดาห์นะครับสอบถามได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก นะครับคุณหนึ่งเพื่อนอาจารย์เสกอย่าลืมแฮชแท็กอาจารย์เสกด้วยนะครับ ก็เป็นการสนับสนุนนะครับช่องอาจารย์เสกด้วยแล้วก็ช่วยสนับสนุนนะครับเกษตรกรอินทรีย์นะครับสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน ดับเบิลยู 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 นะครับ ดอท คิงดอมออร์แกนิกเน็ตเวิร์ก ดอท คอม นะครับและขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ขอทุกท่านได้สติปัญญาไปแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับของร่างกายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ